ยาวหรือไม่ การยอมเข้าสู่เรือนจำปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง อาจเป็นทางไปสู่การได้รับสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ในอนาคต เช่นการพักโทษ หรือการลดหย่อนผ่อนโทษต่างๆ นั้น ก็จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเป็นนักโทษชั้นดี ที่ไม่มีปัญหาใด ๆ การเข้าเยี่ยมครั้งนี้จึงเป็นการตอกย้ำภาพความเป็นนักโทษที่ให้ความร่วมมือกับทางการอย่างดีนั่นเองครับ บทสรุปและข้อคิดจากลุงเชา พี่น้องครับ การที่คุณแพทองธาร และสามีไปเยี่ยมคุณทักษิณในวันนี้ หากมองด้วยสายตาของชาวบ้านธรรมดา มันคือความรักความห่วงใยของลูกที่มีต่อพ่อ เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมครับ แต่หากเราสวมแว่นของนักวิเคราะห์การเมือง เราจะเห็นว่าทุกย่างก้าว ทุกคำพูด ทุกภาพที่ปรากฏออกมา มันเต็มไปด้วยนัยยะทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ เป็นทั้งการ